สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ก็ วันที่เท่าไหร่นะวันนี้ลืมละ นี่วันที่ สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดเดือนสี่ หกเจ็ดนะครับ ผ่านมานะผ่านมาแล้วก็ประสบพบเจอนะครับแล้วก็ แวะเยี่ยมชม แวะให้กำลังใจกับ ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ด้านนู้นเกิดอุบัติเหตุนะ ฝั่งนู้นนะ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ฝั่งนู้นนะเกิดอุบัติเหตุอยู่นะ ผ่านมาเจอเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ แวะมันเป็นกำลังใจให้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะเป็น ของบกจรนะครับ ผ่านมาแล้วก็ แวะเยี่ยมชมมนุษย์สเกลนะครับสเกล นะ เส้นแจ้งวัฒนะนะครับ ใต้ทางด่วน ใต้ทางด่วนใต้ทางด่วนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็น วันไหลเนาะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเจ้าที่ก็ จะมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ อำนวยนะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ เนาะ ขับขี่จักรยานยนต์ก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับเอกสารต้องครบนะฮะมิฉะนั้นแล้ว ทุกท่านก็ จะโดนเจ้าที่นะครับ จะโดนเจ้าที่ ออกใบสั่งนะครับ เราผ่านมา ตั้งนานแล้วแหละนะครับตั้งมาหน้าของบกจรนะครับตั้งนานแล้ว เราผ่านมาก็ แบ่งปันภาพบรรยากาศนะในการทำงานเนาะ ก็ปล่อยให้เจ้าที่ทำงานไปนะแล้วก็ ผ่านมานะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่เนาะช่วงนี้ก็ บนสะพานนะครับ ก็บรรยากาศดีด้วยนะ ช่วงนี้นะบรรยากาศดีนะใต้ใต้ใต้ทางด่วนนะครับบรรยากาศดีนะครับเราก็ผ่านมา ดูการทำงานนะครับใน อ๋ออย่าเฝ้าเก็บเด้อ อ๋อเก็บเร็วเนี่ย เนาะฝั่งนู้นก็ เกิดอุบัติเหตุนะฝั่งนู้นเกิดอุบัติเหตุนะครับฝั่งนู้นนะเกิดอุบัติเหตุ เปิดหลายช่องทางนะครับไม่ถึงกับให้ รถติดนะไม่ถึงกับให้รถติด นะครับรถสามารถที่สัญจรไปได้นะครับช่วงนี้นะฮะช่วงที่ เทศกาลที่ผ่านมานะครับเหลือไม่กี่วันนะครับบางที่ก็จะเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับยังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับก็โปรดระมัดระวังนะฮะใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อย นะครับแล้วก็อย่าดื่มสุรานะครับในขณะขับรถนะ ด้วยความห่วงใยนะครับจาก สมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวท่านเองนะฮะจะขี่จักรยานยนต์ก็โปรดสวมหมวกกันน็อกนะฮะทำมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วออกจากบ้านนะฮะ ให้เรียบร้อยนะฮะอย่าดื่มสุรานะครับขอร้องอย่าดื่มสุรานะครับ แล้วขับรถนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ บอกเนาะประชาสัมพันธ์นะฮะ วันนี้หลายท่านนะฮะวันนี้ผ่านมานะ ผ่านมาแล้วก็ พอพูดคุยนะ ไม่รู้เป็นของผู้กองนัดหรือเปล่านะ ไม่รู้ของผู้กองหรือเปล่านะผมผ่านมานะก็เข้ามาแวะเยี่ยมชมนะในการทำงานนะแต่แต่ท่านเองก็ตั้งนานแล้วแหละนะครับตั้งนานแล้ว เก็บเก็บกลวยระวังด้วยนะ เก็บกลวยก็พยายาม save ตัวเองด้วยนะครับพอรถชนมารถเบรกนั่นมาก็ลำบากเนาะ ผ่านมานะผ่านมาให้กำลังใจเจ้าที่เนาะ ตรงนี้มันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันดีนะอยู่ใต้ทางด่วน นะอย่างเงี้ยใต้ทางด่วน ถือว่าดีนะครับ เก็บซะละ เปิดบังเอิญท่านตั้งนานแล้วนะตั้งนานแล้วนะครับ เก็บ แบ่งปันภาพบรรยากาศนะครับเออแบ่งปันภาพบรรยากาศนะฮะ ของอ่าอาจจะเป็นวันไหลก็ได้นะวันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะ คิดว่านะบางที่บางท่านก็ ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะบางที่บางท่านนะไอ้บางบางที่นะหรือบางหมู่บ้านนะครับก็ ยังเล่นสงกรานต์กันอยู่นะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์เนาะ เอ่อพยายามนะครับอย่าดื่มสุรานะครับในขณะขับรถนะฮะแล้วก็ ขับจักรยานยนต์ก็ขอให้สวมหมวกสวมหมวกกันน็อก ให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อย บกจรนะฮะอันนี้ผ่านมา ผ่านมาประสบพบเจอนะแล้วก็เข้ามา เยี่ยมชมในการทำงานเนาะได้มีคตินะ ผ่านมานะครับบริเวณนี้ก็มีกล้องอยู่นะ มีกล้องอยู่ครับมีกล้องส่องอยู่ มาซะละท่านก็เก็บซะละ เก็บแล้วเก็บแล้ว ตั้งตั้งนานแล้วตั้งนานแล้ว สวัสดีพี่อดุลครับสวัสดีหลายท่านแล้วกันเนาะจะผ่านมา ไปไซแล้วล่ะ ไปละไปละ ท่านไม่มีกล้อง body camera นะตัวท่านเองนะ ไม่รู้ว่าเป็นพี่ดาบหรือพี่หมวดนะไม่มีกล้อง body camera นะครับ เป็น scout นะเป็นบัตรหน้าที่อยู่ ไม่เห็น ไปซะละ เรียบร้อย เก็บซะละ เราเพิ่งผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเก็บของ ไม่รู้เป็นของผู้กองนัดหรือเปล่านะ เห็น ชาวบ้านแจ้งมานะครับว่า บริเวณนี้ มีการตั้งจุดตรวจนะครับนะ ของบกจรนะครับของบกจร เก็บของละ เก็บแล้วผู้กองเก็บแล้ว เก็บแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะครับได้เวลา
อ๋อ
เราเวลาเราตั้งถึงสิบห้านาฬิกาครับ
วันนี้วันนี้ได้ได้ได้กี่รายพี่วันนี้
แล้วกีฬามันไม่ทราบเหรอฮะต้องไปเช็คอะครับต้องไปเช็คในใบในใบเหลืองอะครับ
ต้องมาเช็คเอาใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเจอแต่ไม่เอาส่วนหมวกกันน็อกใช่ไหม
ครับผม
ส่วนใหญ่ใช่ไหม เก็บอ่ะ ดูการเก็บอุปกรณ์นะครับ ผ่านมานะ <laughs> ผ่านมาก็เป็นกำลังใจให้นะครับบกจรนะครับ ปฏิบัติหน้าที่เนาะ เก็บเก็บบริเวณนี้ก็ไม่มีกล้องนะบริเวณนั้น อันนี้ไม่มีเป่าเมานะ ไม่มีไม่มีเป่าเมานะพี่เป่าเมามีไหม
ใครนะ เมาต้องเมาต้องตั้งกลางคืนครับผม
เป่า อ๋อไม่มีเมาดิจดเออกดขันวินัยจราจรอย่างเดียว
ใช่เอาอย่าตั้งกลางคืนพวกแอลกอฮอล์
อ๋อ เก็บ เก็บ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  เอ้ากล้องคุณภาพขออนุญาตสอบถามไปดิผมเคยเจออย่างรุ่นเนี้ยเราเราเราบันทึกภาพเนี่ยความคมมันชัดไหม
ชัดมาก
อันนี้ไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวนี้เป็นของวิทยุอ่ะมันจะชัดไหมรุ่นเนี้ย
อ๋อชัดชัดมากเลย
เวลาเราจับแล้วถ้าเราไม่มี
วิดีโออะไรชัดชัด
ไอ้วิดีโอชัดเหมือนกันใช่ป่ะรุ่นเนี้ยผมไม่เคยเห็นไง
นะวิดีโอถ่ายเหมือนเหมือนโทรศัพท์อ่ะ
เหมือนโทรศัพท์เลยเหรอ
อ่าใช้ได้เหมือนโทรศัพท์โทรก็ได้
เหมือนกันเลย แต่คุณภาพคุณภาพจะชัดกว่าไหมหรือพอๆกับกล้องเหมือนกัน
ก็กล้องตัวนี้มันกี่ล้านไม่แน่ใจนะ
ถ้าตัวนี้นะ
มันก็ซื้อโทรศัพท์มือถือเราไม่ได้หรอก
เหมือนกันใช่ป่ะ
อืมแต่ว่ามันใช้ได้ยังลักษณะเดียวกันเฉยๆแต่ว่ามันก็
ทั้งทั้งทั้งหน้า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 ทั้งหลังเลยป่ะ
อืม
อ๋อได้เหมือนกัน
ทั้งหน้ากล้องหลังเลยแล้วเราก็ไม่ค่อยใช้หรอกแต่บางทีก็ถ้ามันแบตหมดจริงๆบางทีก็เราก็เหน็บเงี้ย
อ๋อ
เหน็บแล้วก็เปิดวิดีโอ
อ๋อเป็นความรู้ด้วยไงเพราะว่ามาไม่เคยเห็นไงจะเถียงขับกันเพราะว่าบางคนไม่เคยเห็นนะบอกเอ้ยอ่าวิทยุสื่อสารรุ่นเนี้ยมันสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะอะไรเงี้ย
ระบบมันดีมาก แต่แล้วโทรศัพท์ได้
เหรอ
เนี่ย
ถ่ายไปด้วย
บางทีเขาก็
เหน็บไว้
มันเป็นกล้องมันเป็นเหมือนกล้องเลย
อ่า อ๋อหรือว่าโอเคถึงว่าถ้าไม่มีกล้อง
กล้องเลย
body camera ก็เราก็ใช้ตัวนี้เป็นแทนได้ใช่ไหม
ใช้ตรงนี้ได้
ยอดยอด โอเคเนาะถ้าก็เลิกเลิกแล้วนะครับกลับมา เราเบอร์ดี้นะเบอร์ดี้ร่วง
ที่มันมีมอเตอร์ไซค์ล้มเองอยู่ฝั่งโน้นไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมีเจ้าที่ไปแล้วพี่เหรอพี่ เป็นไรเปล่า
เก็บตรงเก่าตรงล้อแล้วก็เลยดีไปแล้วครับ
อ๋อ ล้มเองเหรอพี่
แล้วเราแล้วที่ว่านะ มันหมูล้มเองเขาบอกว่าเขาจ่าย
ตอนถ่ายอ๋อ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ดีแล้วใส่หมวกกันน็อก
เนอะแต่หัวนอกใช่ไหม
หัวลงเลย
อ๋อหัวลงด้วย
หมอเขาดี
นี่เหม็นมาสบายเจ้าที่วิ่งไปเลยวิ่งไปหาอยู่นี่ ดีแล้วดีแล้ว
ตรงนั้นเป็นหลุมไหมเหรอ
ฮะ
เป็นเป็นหลุมไหมเหรอตรงนั้น ค่อนข้างภูเขาไหมเหรอ
ไม่ใช่ หน้าขู่ขาดอยู่ขู่ขาดอยู่เหมือนอย่างเงี้ยแบบเนี้ยพอมาที่นี่ว่าขู่ขาดปะล้มได้เหมือนกันเลยแต่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาเร็วนะล้มได้เหมือนกัน
แล้วรถเขาเป็นยังไงแกก็เป็นยังไง
ที่บอกว่ากลับมาแล้วเหมือนก็ก็คงไม่อยู่แล้วมันจ่ายมันจ่ายแล้วก็ลบเลย
อ๋อ
ดีดีแล้วล่ะที่ไม่เป็นไรมาก
โอเคให้กำลังใจ โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ผ่านมาเนาะ เอาเลยพี่เอาเลยเลยไม่เอาเอาเลย เราผ่านมานะผ่านมาประสบพบเจอแล้วก็ แบบมันทำบรรยากาศนะ การทำงานนะ ของบกจรหนึ่งนะครับบกจรนะ คุณขันวินัยจราจรนะ ฝากย้ำนะครับ ช่วงนี้นะครับเลยสงกรานต์มาไม่เท่าไหร่นะฮะขอให้ทุกท่านนะครับ สวมหมวกกันน็อกนะเตรียมใบขับขี่ให้พร้อมนะครับแล้วก็ ขอร้องอย่างเดียวนะ ท่านตอนนี้ท่านอยู่ต่างจังหวัดนะฮะท่านกำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพขอร้องอย่าดื่มนะครับถ้าท่านดื่มท่านก็เจอเจ้าที่นะครับ ขอร้องนะอย่าดื่ม อย่าดื่มนะ อย่าดื่มนะครับขับรถนะ ก็แค่นี้แหละผมก็เดินทางต่อนะครับแต่ปันภาพบรรยากาศแล้วกันเนาะ รถมาละใช่ ขับรถนะครับ ขับขี่ยานพาหนะจักรยานยนต์หรือรถยนต์ก็ดี ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่ง เนาะ โอเคนะครับที่ในการไลฟ์ครับสวัสดีครับ